ชาลีคว้ามือเธอและดึงเธอไปจูบโดยไม่ทันตั้งตัว แม่เบรียนนาเห็นทั้งสองจูบกันที่ระเบียงและเดินออกไปด้วยความโกรธ
กะแล้วเชียวว่าขอทานพวกนี้ต้องสร้างเรื่องจนได้
ทุกคนในโรงเรียนตกใจที่เห็นเบรียนนากับชาลีเดินจับมือกันที่โถงทางเดิน สิ่งเดียวที่ทุกคนพูดถึงในช่วงพักคือเรื่องของคู่รักคู่ใหม่ ซึ่งเมดิสันกับอีไลจาต่างหงุดหงิด
ฉันรู้อยู่แล้วว่าบรีแอนนาไม่ใช่พวกเดียวกับเรา เธอเพิ่งจะพิสูจน์ว่าตัวเองใฝ่ต่ำ
ทั้งที่เธอมีโอกาสคบกับฉันได้แท้ๆแต่กลับไปเลือกหนูท่อซะได้
ขยะชอบขยะ
แต่ต่อมาที่ทางเดินแอมเบอร์ก็เจอเข้ากับพวกเขาทั้งคู่แล้วเข้าไปสวมกอด
พวกเธอดูน่ารักชะมัดเลยอ่ะดีใจกับพวกเธอด้วยนะ
ถามจริง เมื่อกี้เธอยังบอกว่าพวกเราทั้งคู่เป็นขยะอยู่เลยนี่
นั่นฉันพูดเพราะเมดดี้รู้นิสัยเธอนี่นึกอยู่แล้วว่าพวกเธอต้องลงเอยกันน่ะฉันมีสัมผัสที่แปดกับเรื่องนี้เหมือนกับปลาหมึกยักษ์
ตอนนั้นเองอีไลจากับเมดี้ก็เข้ามาที่ทางเดินและแอมเบอร์ก็ถอย
โอ้ยแค่มองพวกเธอสองคนฉันก็ปวดตาจะแย่แล้วถ้าวันหนึ่งฉันได้เป็นนายกฉันจะแบนทุนของนักเรียนจนๆในโรงเรียนไฮโซ
เธอขยิบตาเมื่อทั้งคู่ไป ชาลีกับเบรียนนาถึงกับกลั้นขำไม่อยู่ ไม่กี่วันต่อมาเบรียนนาและชาลีไปที่สวนสาธารณะ ซึ่งชาลีเห็นเบรียนนากำลังครุ่นคิดบางอย่าง
บรีอาน่าอย่าตกใจนะ มีแมงมุมอยู่ข้างหัวเธอ
เหรอ ฟังดูเจ๋งดี เดี๋ยวนายว่าไงนะ
<laughs> ล้อเล่นนะทำไมวันนี้ดูเหม่อๆ
เปล่านะ ที่จริงก็ไม่เชิงซะทีเดียวเฮ้ยดูสิ นักวิจารณ์หนังคนนี้รีวิวตอนล่าสุดของ Stargirl ว่ามันแย่มาก
เธอไม่ต้องไปจริงจังมากหรอก เธอไม่ได้โง่แบบที่เขาว่า แถมการแสดงเธอก็ไม่ได้แย่ ไม่เอาน่า หมอนี่ไม่รู้ว่าพูดอะไรอยู่
เขารู้อยู่แล้ว ลึกๆ ฉันก็คิดว่ามันห่วย แต่ยังไงฉันก็ต้องเริ่มต้นจริงไหมล่ะ
ใช่ และผู้คนก็ชอบมาก
ถ้าเรตติ้งรายการยังร่วงอยู่แบบนี้มีหวังซีซั่นหน้าถูกยกเลิกแน่เฮ้ยบางทีแม่อาจจะพูดถูก ฉันแค่หลอกตัวเองในเส้นทางการแสดงเท่านั้น
ไม่น่า เธอกล้าไล่ตามความฝัน เธอโชคดีที่ได้ทำโดยไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน อย่าเพิ่งยอมแพ้สิ
คือฉันกำลังคิดจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเพิ่มยอดเรตติ้ง นายอย่าเพิ่งตัดสินฉันนะ ฉันรู้จักหมอคนหนึ่งที่ฉันจ่ายให้เขาทำเวชระเบียนปลอมให้ฉันได้ และแกล้งบอกว่าฉันป่วยร้ายแรง ทุกคนจะรู้สึกเห็นใจนักแสดงสาวอับโชคและดึงเรตติ้งกลับมาให้ด้วย
เพราะเป็นรายการเรียลิตี้ เธอเลยต้องแกล้งป่วยเหรอ
ใช่ จะได้ดูน่าสนใจไง รายการไหนเขาก็ทำกัน
แบบนี้ราคาเท่าไหร่
เอ่มคงราวๆสองแสนเหรียญ
ว้าว เธอจะจ่ายขนาดนั้นเพราะเรื่องนี้เหรอ
นายตัดสินฉันอยู่นี่
ฉันไม่ได้พูดนะ
เขาเอนหลังนอนและเงียบ เบรียนนามองไปที่เขา
ถ้าตอนนี้นายมีเงินอยู่สองแสนเหรียญ นายจะเอาไปทำอะไรเหรอ
ตอนที่ฉันไปธุระเมื่อหลายอาทิตย์ก่อน ฉันกลับไปหาเพื่อนเก่าที่บ้านเกิด เรากำลังร่วมกันทำแอป ความคิดเราเข้าท่าเพราะงั้นถ้ามีเงินฉันก็จะลงทุน
งั้นฉันเอาเงินสองแสนนั่นไปลงทุนให้นายดีกว่านะ
ไรนะ ไม่ ฉันไม่ได้ขอเงิน เบรียนา ฉันไม่รับการกุศล
ให้ยืมย่ะ แอปนายดูเข้าท่า ฉันมั่นใจว่านายจะหามาคืนได้
นี่เธอคิดงั้นจริงดิ
ขอละนายเป็นคนห้ามฉันไม่ให้ต้องเสียเงินไปกับเรื่องโง่ๆฉันคิดดีแล้วนะ
ชาลีมองหน้าเธอส่งเสียงร้องอย่างตื่นเต้นและกอดเธอที่กำลังหัวเราะ ไม่กี่วันต่อมาชาลีมาที่ห้องล็อกเกอร์ผู้ชายเพื่อมาเจอโค้ชและอีไลจาที่หน้าซีดเผือกบนม้านั่ง
เรียกเหรอครับโค้ช
ชาลีอาจจะฟังดูขอมากไป แต่เรามีเกมที่ใหญ่ที่สุดของฤดูกาลในอาทิตย์หน้า อีไลจาลงเล่นไม่ได้ เขาบาดเจ็บจากการซ้อม และเราต้องการกัปตัน ฉันอยากให้นายมากอบกู้ทีม ไม่งั้นเราแพ้แน่
อีไลจาเดือดดาลด้วยความโกรธถึงแบบนั้นชาลีก็ปฏิเสธโค้ชไม่ลง
ได้ครับโค้ชเจอกันวันซ้อม
และในวันแข่งขันชาลีก็เล่นเต็มที่ในฐานะกัปตันในตอนที่เขายิงประตูคว้าชัยโรงเรียนคู่แข่งตัวยงได้กองเชียร์ก็โห่ร้องด้วยความดีใจเขาวิ่งไปหาเบรียนนาบนอัฒจันทร์และจูบเธอต่อหน้าทุกคนเพื่อนร่วมทีมก็พากันแบกเขาขึ้นบนบ่าโดยที่เขาโบกถ้วยอย่างมีความสุขหลังฉลองกับทีมเสร็จชาลีก็กำลังจะกลับแต่พอเดินไปไม่กี่ช่วงตึกเขาก็โดนผลักเข้าไปในตรอกเขาเงยหน้ามองอันธพาลสามคนซึ่งข้างหลังพวกนั้นคืออีไลจา
คิดจะทำอะไร
ไม่ นายตั้งหากล่ะคิดจะทำอะไร ฉันว่าแกได้หาเรื่องผิดคนซะแล้วว่าพวก
ฉันไม่ได้หาเรื่องนายสักหน่อย ฉันช่วยทีมเพราะนายเล่นไม่ได้ จะซ้อมฉันเพราะเรื่องนั้นเหรอ
ที่ฉันลงเล่นไม่ได้ก็เพราะว่าแฟนสาวของแกทำฉันบาดเจ็บ หล่อนเลือกปฏิเสธและดูถูกฉันก็เพราะแก
เธอปฏิเสธนายก่อนจะเจอฉันด้วยซ้ำ นายมันบัดซบ
เพ่งสวยนักนะ ตอนนี้แกอาจจะบินสูงแต่ฉันเตือนหลายรอบแล้วแกไม่ควรอยู่ที่นี่ แล้วอะไรทำให้แกคิดว่าบรีอาน่าต่างจากคนอื่น แน่ใจได้ไงว่ายายนั่นจะไม่รอแกอีกอะฮะ
ฉันแน่ใจ ทีนี้ถอยไป ฉันเป็นฮีโร่ของทั้งโรงเรียน นายอย่ามีปัญหากับฉันดีกว่า
อีไลจาพร้อมจะชกหน้าเขาแต่เพราะตอนนั้นมีเด็กผ่านมาพอดีเขาจึงยอมถอย
มันไม่จบแค่นี้หรอก
สองวันต่อมาโรงเรียนจัดงานเต้นรำฤดูใบไม้ผลิเบรียนาเข้าไปในโรงยิมเพื่อตามหาชาลีเพราะเขานัดว่าจะมาเจอเธอเห็นเวดดี้แอมเบอร์และอีไลจาจ้องมองเธอจากมุมห้องเธอหันไปตรงที่ชาลียืนคุยกับใครบางคน
เฮ้ย อยู่นี่เอง นายดูดีนะเนี่ย
เธอโน้มตัวจะจูบเขาแต่ชาลีกลับผลักออกเบาๆ
เราต้องคุยกัน ฉันยื้อต่อไปไม่ไหวแล้ว
โอเค ฟังดูจริงจังนะ ทำไมเหรอ
เบรียนา เราเลิกกันเถอะ
ฮะ <laughs> ตลกจัง
ฉันดูเหมือนล้อเล่นเหรอ
ชาลีไม่เอาน่าทำอะไรของนายเนี่ย
ฉันบอกว่าเราเลิกกันเถอะ
ฉฉันไม่เข้าใจอ่ะ เราไป
นี่เธอโง่เหมือนที่ทุกคนพูดจริงเหรอ ฉันนึกว่าเธอฉลาดที่สุดในแก๊งนางฟ้าบาร์บี้ นี่คิดจริงๆเหรอว่าฉันหลงรักเธอน่ะ ไม่เบรียนาฉันแค่เล่นตามน้ำเพื่อรอจังหวะให้เธอบอกรักฉันแบบถวายหัว ฉันเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้แก้แค้น ฉันตั้งใจให้เธอเชื่อว่าฉันรักเธอ แล้วค่อยเทเธอทิ้งต่อหน้าทุกคนแบบที่ฉันเคยโดน
เบรียนามองเขาอย่างพูดไม่ออกขณะที่ทุกคนมองพวกเขาจากนั้นชาลีก็เข้ามาใกล้และโน้มตัว
รู้สึกยังไงบ้างที่โดนหลอกและทำให้ขายขี้หน้า ฉันว่าเธอควรได้สัมผัสมัน โอ้ และก็อีกอย่างหนึ่ง ฉันขอไม่คืนเงินสองแสนเหรียญที่ยืมเธอมาทำทุน ฉันใช้ซื้อของที่ฉันอยากได้ไปหมดแล้ว ถือเป็นค่าชดเชยสำหรับทุกอย่างที่ฉันต้องเจอเพราะเธอ
พูดจบชาลีก็ไปขณะที่เบรียนายืนตัวแข็งทื่อตอนนั้นเองแอมเบอร์ก็มาอยู่ข้างๆเธอ
มาเถอะไปจากที่นี่กัน
ขณะที่เดินออกมายังโถงพวกเธอก็ได้ยินเมดิสันหัวเราะเสียงดังข้างหลัง
ว้าวหักมุมชะมัดเลย ฉันไม่เคยรู้สึกเคารพชาลีเท่านี้มาก่อนน่ะเขาเล่นเธอสน่วมไปเลยบรีบรีและแอมเบอร์ออกมาห่างๆเร็ว เธอไม่ใช่เพื่อนเราอีกต่อไปแล้ว
เบรียนนาไม่ได้ตอบ เธอค่อยๆเดินไปต่อ
เราพังเขาซะเละเลยว่าไหมเบรียนาจากผู้ชายแสนดีสู่คนบัดซบไร้หัวใจ <laughs> นี่แหละโปรเจกต์ดีๆช่วงมัธยมที่ฉันจะจดจำไปตลอด
ทันใดนั้นเบรียนนาก็หันกลับมาและพุ่งใส่เธอ เมดิสันกรี๊ดขณะที่พยายามสู้กับเบรียนนาเด็กแถวนั้นรวมทั้งแอมเบอร์ต้องมาช่วยแยกทั้งคู่ออกจากกัน
ฉันควรจะตบเธอให้ดั้งแตกตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอ ฉันคงจะจดจำเรื่องนั้นไปได้อีกหลายปีเชียวล่ะ
เบรียนนาหันหลังกลับแล้ววิ่งไปอย่างสะอึกสะอื้น เธอปฏิเสธที่จะไปโรงเรียนและเอาแต่นอนบนเตียงหลายวัน โดยที่เธอยังคงรู้สึกแย่ เช้าวันหนึ่งสาวใช้นำจดหมายมาให้เธอส่งมาจากชาลี เธอฉีกมันออกอย่างตั้งใจและเช็คที่เธอให้เขาไปจำนวนสองแสนเหรียญก็ร่วงลงมา
เขาไม่ได้ใช้มันด้วยซ้ำ หรือว่านั่นแค่แกล้งเหรอ ไม่เข้าใจตานั่นเลยสักนิด เขาปั่นหัวฉันเต็มๆเลย
เธอก้มหัวไว้ในอ้อมแขนและเริ่มร้องไห้ แต่แล้วเธอก็หยุดและหยิบเช็ค
ฉันไม่สนแล้วว่าชาลีจะคิดยังไง ฉันจะใช้เงินก้อนนี้กู้รายการ
เธอกระโดดลงจากเตียงเก็บเช็คใส่กระเป๋าและสวมเสื้อโค้ทไม่กี่วันต่อมาชาลีและยายกำลังดูข่าวท้องถิ่นในทีวีทว่าจู่ๆใบหน้าของบริแอนนาก็ปรากฏขึ้นพร้อมพาดหัวข่าวดาราสาวได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคโครนชาลีมองด้วยความช็อกก่อนจะทำหน้าหมอง
โถแม่หนูนี่มันข่าวร้ายจริงๆ ชาลียายไม่รู้ว่าพวกหลานมีเรื่องอะไรกัน แต่ยายว่าเราควรไปเยี่ยมเธอนะ
เธอโกหก
หมายความว่ายังไง
เธอไม่ได้ป่วยให้ยาย ทั้งหมดเป็นแค่การจัดฉากเพื่อเรียกเรตติ้ง
อะไรนะ เธอไม่มีทางทำแบบนั้น ช่วงนี้หลานเป็นอะไรถึงได้มองคนลบๆตลอดกันฮะ
เพราะพวกเธอมันแย่ เธอบอกผมถึงแผนการของเธอด้วยตัวเอง
ยายว่าเธอคงมีเหตุผลบางอย่าง บริอันนาไม่ใช่คนแบบนั้น
เธอเป็นคนแบบนั้น ทำไมยายต้องเห็นความดีของทุกคนตลอดเวลา ยิ่งกับคนพวกนี้ด้วย ทั้งต่ำทรามและตื้นเขิน คนพวกนี้มองคนอย่างเราไร้ค่ายิ่งกว่าหมากฝรั่งที่ติดรองเท้า
ยายพลาดมหันต์เลยที่โน้มน้าวให้หลานเข้าโรงเรียนนี้ นึกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลานได้ แต่ว่ายายคิดผิด เดี๋ยวนี้ยายแทบจำหลานไม่ได้แล้ว ชาลี
คุณยายออกไปก่อนชาลีจะได้พูดอะไรอีก สองสามวันต่อมามีคนบอกบริแอนนาว่ามีแขกมาหาข้างล่าง เธอปั้นหน้าให้ดูซีดและค่อยๆเดินไปห้องนั่งเล่นจนพบเข้ากับอีไลจาที่นั่งอยู่ข้างแม่
นายมาทำอะไรที่นี่ แม่หนูบอกแล้วไงคะว่าหนูรับแขกไม่ไหว
เบรียนานั่งลงเถอะ เรื่องนี้สำคัญมาก
เบรียนะเราต่างรู้ดีว่าเธอไม่ชอบขี้หน้าฉัน แต่ฉันก็ยังเป็นห่วงเธอเสมอ แล้วฉันก็รู้สึกแย่กับสิ่งที่ไอ้สารเลวขยะเปียกนั่นทำกับเธอ
นายต้องการอะไรอีไลจา
โอ้ ฉันไม่ได้ต้องการอะไร ฉันแค่เอาบางอย่างมาให้เธอไปใช้สั่งสอนชาลีให้สาสมกับสิ่งที่เขาทำ วันนั้นที่งานเต้นนักเรียนคนหนึ่งที่ยืนใกล้เธอเขาถ่ายคลิปเอาไว้
อีไลจายื่นมือถือให้เธอและเบรียนนาก็จ้องมองด้วยความช็อกกล้องอัดวิดีโอตอนที่ชาลีพูดว่า
รู้สึกยังไงบ้างที่โดนหลอกและทำให้ขายขี้หน้า ฉันว่าเธอควรได้สัมผัสมัน และก็อีกอย่างหนึ่งฉันขอไม่คืนเงินสองแสนเหรียญที่ยืมเธอมาทำทุน ฉันใช้ซื้อของที่ฉันอยากได้ไปหมดแล้ว ถือเป็นค่าชดเชยสำหรับทุกอย่างที่ฉันต้องเจอเพราะเธอ
เบรียนาลูกจะบอกเรื่องนี้กับแม่เมื่อไหร่กัน ถ้าอีไลจาไม่ให้แม่ดูคลิปนี้ แม่คงไม่ได้เช็คดูบัญชีของลูก และรู้ว่าเงินสองแสนเหรียญถูกถอนไปแน่ๆ เขากล้าได้ยังไงมาขู่ไม่คืนเงินลูกนะ
พระเจ้าฉันจะบอกแม่ยังไงว่าชาลีคืนเงินมาแล้ว ถ้าแม่ถามว่าเอาเงินไปใช้อะไร ฉันก็บอกไม่ได้ว่าเอาเงินไปติดสินบนหมอ
เบรียนาบอกแม่มาเขาคุกคามอะไรลูกอีกไหม
ไม่ค่ะแม่เขาเปล่าได้โปรดหนูจัดการเรื่องนี้เองไม่ไหวเดี๋ยวเขาก็คืนน่ะ
แง่ล่ะก็คืนแน่ตอนที่แม่ฟ้องศาลวันนี้แม่จะให้ทนายส่งหนังสือแจ้งความ
ไม่หนูไม่เอาแบบนั้นนะ
ที่รักไม่ต้องกังวลอะไรกับเรื่องนี้หรอกนะลูกพักผ่อนก็พอเดี๋ยวแม่จัดการให้เองไม่มีทางที่แม่จะยอมให้ขอทานไร้บ้านปล้นเราไปซึ่งซึ่งหน้าหรอก
เขาทำเรื่องแย่ๆกับเธอนะเบรียนาไม่ต้องห่วงมันได้ชดใช้แน่
เบรียนาลุกขึ้นและออกจากห้องไปอย่างตื่นตระหนก
ถ้าแม่ฟ้องชาลีเขาต้องแฉฉันแน่ ถ้าข่าวนั้นถูกเผยแพร่ออกไปแล้วทุกคนรู้ความจริงว่าฉันแกล้งป่วย ชื่อเสียงฉันได้พังเละไม่เป็นท่าแน่เลย พระเจ้า ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
คืนถัดมาชาลีเจอคนส่งของที่ประตูพร้อมรับหนังสือบอกกล่าวว่าให้เขาไปขึ้นศาลในเช้าวันรุ่งขึ้นที่ส่งมาจากแม่ของเบรียนาโดยมีข้อกล่าวหาว่าเขาขโมยเงินสองแสนเหรียญเขาขยำกระดาษโยนทิ้งข้างนอกและเอามือก่ายหน้าผาก เวลาต่อมาเขาก็ลุกขึ้นและมองตัวเองในกระจก
ฉันคืนเงินเธอแล้ว และเธอใช้เงินนั่นติดสินบนหมอ แง่ล่ะเธอไม่กล้าบอกแม่แถมตอนนี้ยังกลัวเกินกว่าจะบอกความจริง แม่เธอเลยคิดว่าเงินยังอยู่กับฉันและฉันเป็นโจร ถ้าฉันพูดความจริง ชื่อเสียงของเบรียนาก็จะพังเอ้ยฉันสู้คนพวกนั้นบนชั้นศาลไม่ไหวหรอกทำไมฉันต้องทรมานแบบนี้เพื่อเบรียนาอีก ไม่ต้องไปก็ได้มั้ง แต่ฉันต้องไปเพราะฉันรักเธอ
เช้าวันต่อมาที่ศาลเบรียนาแอบมองชาลีอย่างกระวนกระวายขณะที่นั่งถัดจากแม่และอีไลจาชาลีนั่งนิ่งเงียบๆโดยไม่หันมองเธอเลยสักครั้ง
ขอทนายโจทก์โปรดอ่านรายละเอียดข้อหาต่อจำเลยด้วยค่ะ
ทางฝ่ายของจำเลย นายชาลี ถูกกล่าวหาว่าทำการฉ้อโกงเงิน สองแสน เหรียญจากนางสาวบรีอันนา ทางเราได้ทำการส่งหลักฐานวิดีโอที่จำเลย เผยยอมรับด้วยตัวเองว่าไม่มีความประสงค์จะคืนเงินที่ให้ยืมไป อีกทั้งจำเลยยังโดนกล่าวหาว่ากลั่นแกล้ง และคอยรังควานนางสาวบรีอันนาทำให้ส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจอย่างรุนแรง และทางโจทก์ยังยื่นเวชระเบียนการเจ็บป่วยล่าสุดของนางสาวบรีอันนาซึ่งเกิดจากความเครียดสุดขีด
ผมขอคัดค้านครับศาลที่เคารพมีหลักฐานการแพทย์ใดๆพิสูจน์ไหมล่ะครับ
ศาลที่เคารพคะดิฉันทราบดีว่าไม่สมควรพูดแต่ในฐานะแม่ดิฉันไม่สามารถอยู่นิ่งเฉยได้ลูกสาวคนเดียวของดิฉันอาการทรุดหนักมากหลังจากถูกรังควานโดยเขาการเรียนการงานสุขภาพทุกอย่างได้รับผลกระทบจากการกระทำของเขาแพทย์ของเธอได้ยืนยันแล้วคนอย่างชาลีเขาเป็นนักล่าที่ชอบหากินและเล่นกับความรู้สึกของผู้หญิงรวยๆเพื่อรีดเงินพวกเธอเขาจะต้องชดใช้อย่างสาสมค่ะ
แม่ของเธอน้ำตาไหลพรากขณะกลับมานั่งเบรียนาจ้องมองแม่ด้วยความตะลึง
แม่แสดงเก่งกว่าฉันอีกมั้งเนี่ย จำเลยมีอะไรอยากจะตอบโต้ข้อกล่าวหาดังกล่าวไหม
ชาลีได้ลุกขึ้นจากที่นั่งช้าๆ
ไม่มีครับศาล
คุณมีความตั้งใจจะคืนเงินสองแสนเหรียญหรือไม่
ไม่ครับ
คุณเชื่อว่าการกระทำของคุณส่งผลทำให้สภาพจิตใจของนางสาวเบรียนาได้รับความเสียหายหรือไม่
ครับศาลที่เคารพ
นี่คุณเข้าใจใช่ไหมว่าข้อหาที่คุณกำลังโดนนั้นมันร้ายแรงมาก หากคุณไม่สามารถคืนเงินที่ยืมไปได้เช่นเดียวกันกับความเสียหาย คุณจะถูกจำคุกเป็นเวลาสองปี
ชาลีเงยหน้าขึ้นแล้วตอบ
ผมเข้าใจครับ
เยี่ยมค่ะ เนื่องจากว่าคุณได้ยอมรับข้อหาทั้งหมด ศาลให้เลือกว่าคุณจะจ่ายค่าปรับเป็นจำนวนเงิน ห้าแสนเหรียญหรือจำคุก ไม่ ไม่ พอได้แล้วนะ
เบรียนาทำอะไรของลูก
ทำสิ่งที่ควรทำตั้งแต่แรกค่ะ ศาลที่เคารพดิฉันมีความประสงค์อยากจะถอนฟ้อง ชาลีไม่มีความผิดค่ะ เขาคืนเงินแล้ว แต่ดิฉันใช้มันไปติดสินบนหมอเพื่อแกล้งป่วย ดิฉันทำไปเพื่อเพิ่มเรตติ้งให้กับรายการบ้าๆของตัวเองค่ะ
ทุกคนจ้องเบรียนนาด้วยความตกใจ
ทำไมลูก ลูกโกหกแม่แบบนี้ได้ยังไง
เพราะแม่ทำให้หนูรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวในฐานะนักแสดง หนูแค่อยากแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ตอนนั้นหนูรู้สึกแย่และไม่ทันคิดหน้าคิดหลัง มันทั้งสิ้นหวังและดูโง่ หนูจะบอกแม่ด้วยซ้ำ แต่นี่มันก็เกินไปใหญ่แล้ว แม่หนูน้อย เธอต้องถูกปรับข้อหาทำให้ศาลเสียเวลา เข้าใจค่ะศาลที่เคารพดิฉันจะจ่าย ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ศาลขอยกฟ้อง
ผู้พิพากษาได้ออกจากห้อง บริแอนนาก็ยกมือขึ้นห้ามแม่ไว้
เราต้องคุยกันแต่ไว้ก่อน ขอร้องให้หนูอยู่คนเดียวนะแม่ ไปเถอะ
แม่บริแอนนาและอีไลจาหุนหันออกไป ไม่นานก็เหลือเพียงชาลีและบริแอนนาในห้อง ตอนนั้นเองบริแอนนาก็ผลักเขาอย่างแรง
โถพระเจ้า เธอมีปัญหาอะไรเนี่ย
นาย ฉันสาบานชาลี ฉันไม่เข้าใจนายเลยสักนิดเดียว
ฉันไม่ได้หวังให้คนอย่างเธอมาเข้าใจ
ถ้านายเกลียดฉันมากนัก ทำไมนายต้องยอมติดคุกเพื่อฉันแทนที่จะพูดความจริงออกมาล่ะ
เธอเพิ่งจะตอบคำถามตัวเอง แต่ฉันจะให้เวลาเธออีกหน่อย เพราะฉันรู้ว่าเธอช้า
นี่นายพูดอะไร นายไม่ได้เกลียดฉันหรอกเหรอฮะ
ชาลีมองไปที่เธอ เธอก็เริ่มร้องไห้
ชาลี ถ้านายไม่ได้เกลียดฉัน ทำไมหักอกฉันล่ะ
เพราะฉันกลายเป็นปีศาจเบรียนาฉันไม่อาจลืมเรื่องที่พวกเธอทำใส่ฉันเพื่อความสนุก ฉันเลือกจะจมอยู่กับความโกรธและการแก้แค้น แต่หลังจากที่เลิกกับเธอ ฉันก็ได้รู้ว่าการทำร้ายคนที่เรารัก เป็นความรู้สึกที่แย่ที่สุด ฉันแฉความลับและทำให้เธอดูแย่ไม่ได้ ฉันขอโทษสำหรับสิ่งที่เคยทำกับเธอ
ฉันก็ด้วย ฉันเกลียดสิ่งที่เราทำไม่ดีต่อกัน
นี่มีโอกาสที่เราจะเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ไม่ดราม่า ไม่มีเกม ไม่โกหก นั่นเพราะฉันรักเธอจริงๆ เบรียนา ฉันรู้ว่าเรามันคนละชั้น รู้มาตลอด เธออาจจะหาคนที่รวยกว่าฉันสักสิบเท่า และก็หล่อกว่าไม่ก็ไปคบกับดาราแทน แต่ฉันสาบานว่าจะเท่ขึ้น และไม่ทำให้เธอเสียใจ ถ้าเธอยอมฉัน
ฉันจะทำยังไงให้นายหยุดพูดนะ
เรื่องนั้นด้วยก็ได้ ฉันแค่ตื่นเต้นไปหน่อย ไว้ฉันจะไปบำบัดนะ
ฉันมีวิธีที่ดีกว่านั้น
พอพูดจบ เบรียนนาก็โน้มตัวและจูบเขา